สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำชุดรถก่อสร้างนะ มาเป็นแบบภาษาจีนนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะ ชุดนี้รู้สึกว่ามาเป็นแบบซีรีส์ด้วยนะ มีหลายซีรีส์เลย รู้สึกว่าจะมีอยู่ทั้งหมด น่าจะประมาณ สิบสี่ สิบห้า ซีรีส์อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าได้ชุดไหนมานะ แต่ซื้อมายกแผงเลย แต่ถึงบอกว่ามีมีแบบอาเลขสิบสองแบบก็เถอะนะ แต่ว่าผมดูแล้วมันมีซ้ำกันอยู่ อยู่คู่หนึ่งเลยอ่ะ ก็คือในชุดจะมีอยู่ประมาณหกแบบเท่านั้นเอง อ่า อืม เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย คือแบบน่าจะเอากระดาษ คือน่าจะเอากรรไกรที่มัน อ่า หนากว่านี้สักนิดนึงนะ กรรไกรใหญ่กว่านี้อีก อีกหน่อยนึง รู้สึกว่ากระดาษมันหนามากเลย เอ้ย เสียไม่เข้า อ่ะ อือหือ อ่ะ เดี๋ยวลองให้แกะออกมาดูทีละอันละกันนะ คือแบบ คือแบบผมก็จะลองแกะออกมาให้ดูสักประมาณหกอันพอนะ อ่า เพราะอีกสิบสองอันมันซ้ำกันอ่ะ อืม อ่ะ ได้ ดึงเลย อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เดี๋ยวนะ มันจะมีตัวไหนที่ยังไม่สามโอ้ตัวนี้ตัวนี้ อืม อ่า ก็เวลาซื้อกับทางร้านเขาก็จะแกะออกมาให้เลยนะครับ แล้วเขาคือเขาไม่ได้มาตั้งตัดอย่างผมหรอกนะ อ่า แต่นี้ผมตัดออกมาให้มันดู อ่า ดูเป็นระเบียบมากหน่อย อืม นี่ นี่สองคันตรงกลาง อ่า ก็คือผมจะตัดเอาสองคันตรงกลางนี่ออกนะ เพราะว่ามัน อืม คันที่ห้า อันนี้ก็คันที่หกนี่ รถผสมปูน แต่ชุดนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งได้ไหมนะ แต่ก็น่าจะวิ่งได้แหละ อ่า อ่า ตัวนี้ไม่ต้องตัดหรอก เดี๋ยวลอกออกมาเลยครับ เอารถคันแรกก่อนนะ ก็คือรถผสมปูน อืม โอ้ มีพลาสติกหุ้มข้างในอีกชั้นหนึ่งเหรอเนี่ย อ่า น่าจะมีลานนะ ไหนดูสิ อ่า ใช่ มีลานด้านถอยหลัง อืม คันเล็กแต่ทำมาดีนะชุดนี้อ่า อ่ะ เดี๋ยวมาดู แบบต่อไปกันก็คือแบบเฮลิคอปเตอร์ อ่า โอ้มีล้อด้วยนี่ไง แสดงว่าน่าจะวิ่งได้เหมือนกันเดี๋ยวขอกางใบพัดหน่อย อ่าตั้งเป็นกากบาทอย่างนี้แหละ โอ้โอเคเลย ดันถอยหรือเปล่าอ่าดันถอย อ่าวิ่งไปข้างหน้าได้ครับชุดนี้นะอ่า อ่า น้ำหนักเบานะคันเล็กเองนิดเดียว เดี๋ยวตัวนี้ลอกเราออกมาเลยดีกว่า อ่า อันนี้ก็รถแมคโคร รู้สึกว่าตัวนี้เล็กไปหน่อย ขยับได้ไหมอ่าได้ อ๋อปรับระดับได้ครับ อ่า เหมือนกับอ่ารถบรรทุก รถ รถโม่เลยนะเหมือนกันครับแค่ อ่า ใส่ตรงท้ายให้มันแตกต่างเท่านั้นเองนะอ่า ไปดูซินี่รถส่งของ แล้วก็กับอีกคันหนึ่งรถอะไรเนี่ย อ้าวรถโม่เหรอเนี่ย อ้าวแสดงว่ามีห้าคัน โอ้มันต้องเป็นรถแทงน้ำ อ้าวตัวนี้ถอดได้อ๋อนี่ไง ก็เป็นรถกระบะเหมือนกันนะเพียงแต่แค่ใส่ ใส่ลักษณะคล้ายคอนเทนเนอร์ด้านหลังรถเท่านั้นเอง รู้สึกว่าใส่แล้วมันโยกๆนะเวลาวิ่ง ครับ อ่ะอันนี้รถแทงน้ำ ก็แสดงว่ามีอยู่แค่ หกแบบโอ้ใช่มันมีรถทักด้วยลืมไปมันมีรถบรรทุกด้วย อันนี้รถแทงน้ำ ตัวรถก็เหมือนกันทุกคันนะครับ อืม อ่า นี่ไงมีอีกคันหนึ่งคันนี้ลืมไป ผมตัดผิด นี่มันจะต้องเป็นคันนี้นี่ เป็นรถบรรทุก อ้าว แกะไม่ออกอ่ะออกแล้ว อ่า มีอยู่หกคันนะมีหกแบบอ่าที่เหลือก็ซ้ำกันหมดเลย อ้าวยกไม่ได้ คันนี้ยกไม่ได้นะครับยึดเลย วิ่งได้เหมือนกันทุกคันนะชุดนี้ เราไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะชุดนี้เราไปหาดูกันได้เลย ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้ก็ใช่เลยนะครับเป็นภาษาจีนนะมีหลายซีรีส์ด้วยชุดนี้ อ่ะ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ